กลับมาเพื่อบอกลา เพลงเศร้าล่าสุดจาก Paper Planes กว่าจะลืมเธอมันอยากรู้ไหมแล้วเธอจะกลับมาทำไม กลับมาเพื่อบอกลา เพลงช้าสุดเศร้าซิงเกิลใหม่จากสองหนุ่มไฮธันวาเกตสุวรรณร้องนำ และเซนนครินทร์ขุนภักดี เบส วง Paper Planes Paper Plane ค่ายจีนี่เรคคอร์ด จีนี่เรคคอร์ด พูดถึงเรื่องราวของคนที่ลืมรักครั้งเก่าไปแล้ว ซึ่งกว่าจะใช้เวลาลืมได้นั้นยากลำบาก แต่อยู่ดีๆ เธอคนนั้นก็กลับมาทำให้ความรู้สึกที่หายไปกลับมารู้สึกอีกครั้ง แต่เธอนั้นกลับมาเพื่อบอกลา ด้าน part ดนตรีเพลงนี้มาในแนวป๊อปร็อกผสม อาร์ และ บี ทั้งยังเป็นครั้งแรกที่ Paper Planes ทำแนวดนตรีที่ soft มีความเรียบง่ายฟังสบายสบายเน้นบอกเล่าเรื่องราว เพลงนี้เกิดจากในทีมได้ให้ประโยค กลับมาเพื่อบอกลา พอเราได้ยินก็เลยเกิดคำถามเลยว่า แล้วจะกลับมาทำไมถ้าจะกลับมาแค่เพื่อบอกลาจึงเกิดเป็นฮุกเพลงนี้ ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งเราลืมคนคนหนึ่งไปแล้ว พอเขากลับมาก็ทำให้เราทำใจลำบาก เหมือนกับเราต้องเริ่มต้นใหม่เราอยากทำเพลงนี้แบบหนังพอฟังเพลงแล้วเราเข้าไปอยู่ในเรื่องราวนั้น หรือบางคนอาจจะมีปมเล็กๆในใจที่ยังไม่ถูกแก้ พอฟังเพลงนี้อาจจะทำให้นึกถึงเรื่องของตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน น่าจะเหมาะกับทุกคนที่เริ่มรู้จักกับคำว่าการลืม เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร การลืมนั้นก็มักทำได้ยากเสมอ โดยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ยังมีบางอย่างซ่อนไว้ให้คนดูได้ตีความออกมาในมุมที่ตัวเองเคยพบเจอทั้งในมุม คนถูกบอกลา และคนที่กลับมาบอกลา ได้ยกกองไปถ่ายกันที่ริมทะเลสองวันสองคืน เพื่อใส่สิ่งที่อยากถ่ายทอดให้คนดูได้เห็นในหลายช่วงเวลาและเล่าความรู้สึกของการกลับมาเพื่อบอกลาครับ งนี้ได้ลึกซึ้งเข้าถึงใจคนดูมากที่สุดในชีวิตเรามักจะมีคนหนึ่งที่เราอยากจะบอกอะไรเป็นคนแรกเสมอ ซึ่งกว่าจะลืมได้มันยากรู้ไหม แฟนๆ สามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอ กลับมาเพื่อบอกลา Just to Let Me Know จาก Paper Planes พร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ทางมิวสิกสตรีมมิ่งทุกช่องทางและช่อง YouTube Genie Rock